สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเราช่องพลายทองเพชรค่ะ วันนี้มาดูน้องนาโนค่ะ พี่นาโนมาเล่นกับน้องทองเพชรค่ะวันนี้ค่ะ วันนี้มีหนุ่มใหญ่มาด้วยค่ะวันนี้ มีมาแล้วค่ะพายล่ำใหญ่มาแล้วค่ะ
แม่ลำไยพายทองเพชรไปไหน
พายทองเพชรอยู่ที่นู่นค่ะ ยังไม่มาค่ะ ช้างตัวหนึ่งชื่ออะไรคะช้างเชือกหนึ่งชื่ออะไร
พายลำใหญ่ครับ
อีกเชือกหนึ่งละค่ะ
พายธันวาครับ
อ๋อพายธันวาค่ะ ที่มาเล่นกับ น้องทองเพชรค่ะ ทุกวันเลยค่ะ มีช่องแล้วค่ะ ติดตามชมด้วยนะคะ ติดตาม
พายละช่องลำใหญ่ครับ
ช่องลำใหญ่ค่ะ ดูค่ะ มาดู
ไทยแลนด์หมาหูด
ไทยแลนด์หมาหูดค่ะ ติดตามชม ติดตามด้วยนะคะ มาดูน้อง ดูค่ะ ค่ะ โอ้ น้องนะพี่นาโนโยกอย่างเดียวเลยค่ะ มาแล้วน้องทองเพชรมาแล้วค่ะ น้องทองเพชรจะมาหาพี่นาโนแล้วค่ะ ดูค่ะ น้องทองเพชรอยากกินมากเลยค่ะ น้องทองเพชรค่ะ มาแล้วมาแล้ว จะมาหาพี่นาโนแล้วค่ะ อ้าวคุณแม่ทับทิมทำอะไรนะคุณแม่ทับทิม อ๋ออยากกินหญ้าน้องแม่ทับทิมค่ะ มาดู
อ๋อที่มาเนี่ย
น้องพี่ แม่ทับทิมมาอย่างรวดเร็วเลยค่ะ แม่ทับทิมค่ะ ดูค่ะ เดินอย่างเดียวเลยค่ะ พี่นาโนอยากกินนมแล้ว อยากกินนมแม่ทับทิมนะ พี่นาโน อยากกินนะคะ พี่นาโนเดินอ้อมอย่างเดียวเลยค่ะ พี่นาโน ดูแม่ทับทิมค่ะ แม่ทับทิมเอาผูกก่อนค่ะ น้องทองเพชรมาแล้ว มาแล้ว เดินมาแล้ว จะไปไหนเนาะน้องทองเพชรค่ะ มาดูเลยค่ะ น้องทองเพชรอยากกิน อาหารแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ เข้าบ้านมาแล้ว เอ้า
สวยสวยไป
อ้าว เข้ามาแล้ว สงสัยอยากกินมากเลยค่ะ ดูพี่นาโนโยกอย่างเดียวเลย พี่นาโน โยกใส่สะโพกไปมาเลยค่ะ น้องต้ากำลัง แม่ทับทิมอยู่ค่ะ เอา ดึงไปหน่อย เอาน้องทองเพชรไปหน่อย ไปเล่นกับพี่นาโนเลยแล้ว น้องทองเพชรเลยแล้ว น้องทองเพชรไม่อยากไปเลย อยากกิน มีอาหารเต็มเลยค่ะ อาหารเต็มรถ ของแม่ลำไยค่ะ เอามาจากซุ้มราคาเขียวจ้ะค่ะ น้องทองเพชรวิ่งมาหาอย่างเดียวเลย อยากกินมากเลย น้องต้าเอาเมลอนไปให้ช้างสองเชือกหน่อยค่ะ ให้น้องต้ากำลังเอาเมลอนจากซุ้มราคาเขียวค่ะ เอาไปให้พี่ลำใหญ่ค่ะ ดูน้องทองเพชรค่ะ น้องทองเพชรมาให้
เอ๊ะ มามามา
พี่ลำใหญ่กินเลยค่ะ
มามาถอย
อยากกินมากเลยค่ะพี่
ถอยเลยถอย
น้องทองเพชร
ถอย ถอย ถอยมาถอย
อุ้ยลอยแล้ว เอาไปกินหมดแล้ว
แอบกินแล้วแอบกิน ถอยมาถอย
แอบไปกินหมดแล้วน้องทองเพชร
มามา
สงสัยยังไม่อิ่มเลยค่ะ น้องทองเพชรค่ะ
คนละครึ่ง
เอาพี่ลำใหญ่
ครับไปแล้วขอบคุณครับไปแล้วครับ
น้องตาเอาไปให้พี่ลำใหญ่แล้วค่ะ ดูค่ะ
จุ๊บด้วยจุ๊บด้วยหอมแก้มด้วย
อยากกินแล้วค่ะอ้าวน้องทองเพชร
เอาบนชุบมาหอมแก้มแล้วจุ๊บบนชุบหอมแก้มมาจุ๊บ
น้องทองเพชรไปหาแล้วค่ะ น้องทองเพชรค่ะ
เอาบนชุบหอมแก้มแล้ว จุ๊บจุ๊บบนชุบอ่ะหอมแก้มอ่ะจุ๊บจุ๊บอ่ะจุ๊บอ่ะจุ๊บอ่ะจุ๊บจุ๊บอ่ะจุ๊บ
โอ้ยมีการหอมแก้มด้วยค่ะ
จุ๊บแล้วจุ๊บบนชุบ
พี่ลำใหญ่ค่ะ
หอมแก้มแล้วจุ๊บอ่ะหอมแก้มอ่ะจุ๊บอ่ะจุ๊บ
จุบแก้มน้องต้าแล้วค่ะ
มามา
ดูน้องทองเพชร
มามามา
น้องทองเพชรไม่กลัวใครเลย เดินไปอย่างเดียวเลยค่ะ ดูน้องทองเพชรไปอีกแล้ว จะทำอะไรน้องทองเพชรจะทำอะไร อ้าวเข้าไปไม่ได้แล้วค่ะ เข้าตรงนี้แล้วน้องทองเพชร
ถอยถอยถอย
อ๋อสงสัยมีเมลอนค่ะ น้องทองเพชร
ถอยเลยถอย
เข้าไปหาเลยค่ะ
เอาไหนนะเลย
ถอยมามามา
ทองเพชรออกมาเร็วๆลูกออกมาเร็วๆมากินอยู่ข้างหน้าเร็วๆมากินกับพี่นาโนเร็วๆ อุ้ย
ขวัญเบียร์กับพี่นะฮะ
น้องทองเพชรกินอย่างเดียวเลยค่ะ ไม่สนใจใครเลยค่ะ เดี๋ยว วันนี้จะมาเอา มันเกลียวให้น้องทองเพชรก่อนค่ะ เอามันเกลียวในถุงมาให้แน่ นั่นในสอปานนะไหม
ถอย
แม่นั่นแหละ ยกมาหมดเลย มาแล้วค่ะ
มาตา
ของชอบของน้องทองเพชรเลยค่ะ มันแก้วกับ อาหารของน้องทองเพชรค่ะ ที่น้องทองเพชรได้ใส่บาตรค่ะ
ถอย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 
ทองเพชรไม่ยอม
มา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 
ไปเลยค่ะ เดินตามพี่ต้าอย่างเดียวเลยค่ะ
มามา
สงสัยอยากกินมากเลยค่ะ ไปดูพี่ลำใหญ่ก่อนเลยค่ะ พี่ลำใหญ่กินอย่างเดียวเลยค่ะ เดี๋ยวค่ะ โอ้
นะครับเอาไปกินหมดเลยครับ
สวัสดีแล้วค่ะพี่ลำใหญ่ค่ะ อย่าลืมติดตามช่องพายลำใหญ่ด้วยนะคะ มาเล่นกับน้องทองเพชรดีๆค่ะ อ้าวน้องทองเพชรเดินเดินอย่างเดียวเลยค่ะ เดินสงสัยอยากกินมากเลยค่ะ น้องทองเพชร ไปทางไหนน้องทองเพชรเดินตามที่ เอาในเข่งพาอีกนะนาย
ไปเดินเล่นไหมทองเพชร <laughs> หนีเรียนไปเดินเล่นไหม
ทองเพชร เดี๋ยวทองเพชร ไปไม่ทันได้เลย เดี๋ยวแม่ทับทิมร้องหาค่ะ
หนีเรียนไปเดินเล่นไหม
มา
น้องทองเพชรสงสัยอิ่มแล้วค่ะ ไม่กินเลยค่ะ ดูน้องทองเพชร
เอา
สงสัยมีอาหารน้องทองเพชรเดินหาอย่างเดียวเลยค่ะ ดูพี่นาโนค่ะพี่นาโนโยกอย่างเดียวเลยค่ะ สงสัยอยากกินมากเลยค่ะพี่นาโนอยากกิน อาหารกับน้องต้าค่ะ ที่อยู่ในกระเป๋าค่ะ
มากินด้วยกัน
ดู อ้วนเลยค่ะพี่นาโนค่ะ
เอ๊ะ
น้องทองเพชรอย่างอ้วนเหมือนพี่นาโนจังเลย
เสียงมาเสียง
สวัสดีครับก่อน
บนสูงน้ำ
เสียงแล้วค่ะ วันนี้จะใส่ชุดไหม ฮะ ลองชุดไหมคะวันนี้ ลองก่อนเนาะ
อย่าเพิ่ง
ลองก่อน
คลิปหน้าครับผม
ใส่ก่อน
คลิปหน้าอุ้ย
ดูน้องทองเพชรน้องทองเพชร ขอกินอย่างเดียวเลยค่ะ ดูหนุ่มๆมาหาน้องทองเพชรค่ะ ดูน้องทองเพชรขออย่างเดียวเลยค่ะขอพี่ต้าอย่างเดียวเลยค่ะ
เสียงก่อน
ครับก่อนเลยเร็ว ไหนเงิน เอาเดี๋ยวให้น้องต้าให้น้องทองเพชรเก็บเงินก่อนค่ะ เอา
เก็บมาเก็บมาเก็บมา
เก็บก่อน เก็บของก่อนเลยเร็ว
เก็บมา เก็บมา
เก็บก่อน
เก็บมา
อยากกินแล้วน้องทองเพชรอยากกินแล้วค่ะ
เก็บมา
เก็บก่อนเลยเร็ว
เก็บมา
เก็บเงินก่อนเลยเร็ว ขอกินอย่างเดียวเลยค่ะน้องทองเพชรค่ะ
เก็บมาเก็บมาเก็บมา เก็บมา
น้องตากำลังสอนน้องทองเพชรเก็บของค่ะ ดูค่ะ ขอกินอย่างเดียวเลยค่ะน้องทองเพชรค่ะ
ถอย
ดูพี่นาโนโยกโยกเหมือนโยกเหมือนแม่ทับทิมเลยค่ะ น้องนาโนค่ะ
เก็บมาเก็บมา
โยกอย่างเดียวเลย
เก็บมา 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 เก็บมา
ดูน้องทองเพชรหอมแก้ม พี่ตาแล้วค่ะ
ถอย เก็บมา
ขออย่างเดียวเลยขออย่างเดียวเลยให้ผมก่อนครับผมอยากกินแล้วครับ
เก็บมา
พี่ตาครับให้ผมก่อนครับ
ถอย ถอยเลย ถอย
ความน่ารักของ น้องตากับน้องทองเพชรค่ะ
ถอยมามา
น้องทองเพชรงอนแล้วค่ะไม่ได้กินแล้วค่ะน้องทองเพชร
ถอย
มากินที่นี่ดีกว่าน้องทองเพชรมีอาหารแล้ว มาแล้วมาแล้ว
ถ่ายนาโนใกล้ๆ
สงสัยมีอาหารอยู่ที่รถน้องทองเพชรเดินมาหาอย่างเดียวเลยค่ะ
ถอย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  เก็บมา เก็บมาเจ็บก่อน เก็บมา ลงมา
อ้าว
เออ
เก็บของให้พี่ต้าก่อนเร็วๆ ผมอยากกินแล้วครับพี่ต้า วันนี้น้องคนจูนก็มาด้วยค่ะวันนี้น้องคนจูน
ไป
ครับขอบคุณครับไปก่อนนะ
ครับเดี๋ยวพี่เขาไปแล้วค่ะพี่ๆหนุ่มๆเขาไปแล้วค่ะเอา พี่เขาไปแล้วค่ะพี่เขาไปแล้ว
เฮ้ย
ครับสวยๆก่อนสวัสดีครับน้องทองเพชรก็สวัสดีเหมือนกันค่ะน้องทองเพชร
เก็บก่อนเก็บ
สวัสดีพี่ๆค่ะ
ถอยมา
คลิปนี้จบเพียงแค่นี้ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจช่องพลายทองเพชรค่ะสวัสดีค่ะ
เสียงก่อนเสียง